เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยม และก็ลูกๆนักเรียนทุกคนจงเจริญสติ ทำความสงบ ให้มีให้เกิดขึ้นที่ใจของเรานั่งตามอิริยาบถให้สบายนะไม่ต้องประนมมือวางกายให้สบาย วางกายแล้วก็หยุดคิด ดับความคิด ความปรุงความแต่ง ทุกชนิดเอาไว้ให้หมด โดยการสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆให้ทั่วท้อง แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆอย่าไปบังคับอย่าไปเพ่ง อันนี้เป็นอุบายทำใจของเราให้สงบอยู่กับการหายใจเข้าออกมีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ลมสัมผัสที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้สร้างความรู้สึกตัว หรือว่าน้อมเข้าไปมีความรู้สึกตัวรับรู้อยู่ที่การหายใจเข้าออกของเราหรือไม่ เราต้องพยายามฝึกฝนให้เกิดความเคยชิน ถ้าเราไม่ฝึกไม่มีใครจะฝึกให้เราได้ ทุกคนก็มีบุญ ทุกคนก็มีอานิสงส์ ถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็ได้ผ่านกาลผ่านเวลามีความรับผิดชอบผิดถูกชั่วดี มามีความขยันหมั่นเพียรฝักใฝ่ในการสร้างอานิสงส์สร้างบารมีให้กับตัวเอง แต่การเจริญสติ รู้ตัวที่ต่อเนื่องพวกเราไม่ค่อยจะทำกันให้ต่อเนื่อง เพราะว่าความคิดปัญญาเก่าๆความเคยชินเก่าๆที่เกิดจากจิตเกิดจากขันธ์ห้านั้นส่งออกไปก่อน หาเหตุหาผล ส่งออกไปก่อนอาจจะถูกอยู่ระดับของสมมุติ แต่ในระดับของหลักธรรม เราต้องพยายามเจริญสติเข้าไปคลายความหลงให้ได้ มันสังเกตจนกว่าจิตของเราจะคลายออกจากความคิดอันนี้สำหรับ บุคคลที่ขยันหมั่นเพียรจริงๆถึงจะเข้าใจ พวกลูกๆเด็กๆใหม่ๆก็อาจจะสร้างความขยันหมั่นเพียรมีความรับผิดชอบ ขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยตื่นแต่เช้า มีความเสียสละให้หมู่ให้คณะให้เพื่อน มีความรับผิดชอบในตัวเราเราก็จะล้นออกไปภายนอกมีความขยันหมั่นเพียร รู้จักสำรวมกายระวังกายวาจา ลึกลงไปก็ระวังใจ ส่วนมากจะไม่ค่อยจะระวังใจ ใจนี่จะส่งจะวิ่ง เพียงแค่ควบคุมก็ยังยากอยู่ เอาแค่ควบคุมให้สงบมันก็ยังฉุดกระชากลากกันกลับไปกลับมาหรือว่าปล่อยไปเลยส่วนมากก็มีแต่ปล่อยไปเลย ทำตามอารมณ์ทำตามความคิดอาจจะถูกต้องอยู่ในระดับของสมมุติ เราต้องพยายามกัน ฝึกฝนตนเองทีละเล็กทีละน้อยไปอย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้ง กาลเวลาเป็นของมีค่าทุกคนมีเวลาเท่ากันทุกคนมี ลมหายใจเข้าออกเหมือนกันหมดตั้งแต่เกิดออกจากท้องพ่อท้องแม่มามีลมหายใจ แต่เราขาดการวิเคราะห์ขาดการสังเกตเท่านั้นเอง ก็ต้องพยายามทุกคนมาด้วยแรงบุญมาด้วยแรงกรรม บางคนบางท่านก็สร้างมาดีบางคนบางท่านก็สร้างมาแล้วก็มาสร้างมาสานต่อบางคนบางท่านก็ถึงฝั่งได้เร็วได้ไว บางคนบางท่านก็ต้องไปเสวย นี่วิบากกรรมตรงจุดโน้นบ้างตรงจุดนี้บ้างวิบากกรรมกรรมคือการกระทำ คือทำขณะปัจจุบันนี่แหละการงานของเรานี่แหละเรียกว่าวิบากกรรม เราทำการงานที่ดีก็ส่งผล ออกมาในทางที่ดี ลึกลงไปก็วิบากกรรมทางด้านความคิดทางด้านอารมณ์ อาการของขันธ์ห้านั่นแหละคือตัวกรรม วิบากกรรมเก่าที่มาปรุงแต่งที่มาหมุนจิตของเราปรุงแต่งจิตของเราเข้าไปร่วมหมุนเป็นวัฏจักรเป็นวงกลม ถ้าเราสังเกตแยกได้เหมือนกับเราตัดวงกลมออก แต่ถ้าเราไม่ตามทำความเข้าใจเขาก็ซึมเข้าสู่สภาพเดิม เรื่องจิตนี่เป็นของละเอียดอ่อน เป็นของที่ ละเอียด ซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมนามกับรูปรูปกับนาม นามก็ยังจำแนกแจกแจงออกไปอีกเรื่องอดีตเรื่องอนาคต เรื่องกุศลหรืออกุศลหรือว่ากลางๆส่วนรูปธรรมร่างกายนี่ก็มีกันทุกคน เรารู้ในกองสังขารกองสังขารในกายของเรากองสังขารภายนอกซึ่งมี ไม่มีวิญญาณครองกองสังขารในกายของเราซึ่งมีวิญญาณครอง เป็นอย่างไรมาอย่างไรเราต้องศึกษาให้ละเอียด ไม่ใช่ว่าจะเอาตั้งแต่ทรัพย์ภายนอกอย่างเดียวเพราะว่าสมมุติกับวิมุตติก็อยู่ร่วมกัน ธรรมกับโลกก็อยู่ร่วมกันถ้าเราเข้าใจธรรมเราก็เข้าใจโลก ถ้าส่วนมากก็มีตั้งแต่เอาตั้งแต่โลกแต่ขาดลืมทำความเข้าใจกับจิตซึ่งเป็นองค์ธรรม ก็ต้องพยายามลูกหลานนักเรียนของเราก็เป็นบุคคลที่มีบุญ ได้เกิดมา ในสถานที่มีบุญได้รับการศึกษากับครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อำนวยการก็มีบุญ ถ้าไม่มีบุญมองไม่เห็นการไกลก็ไม่ให้ลูกให้หลานเข้ามาศึกษาอย่างน้อยๆก็ได้ นี่ มาพักที่ป่าได้กายวิเวก มาเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยน สถานที่ ใจมันก็ตื่นเต้น ตัวตื่นเต้นนั่นแหละคือตัวใจ เวลาจะเดินไปโน่นเดินไปนี่มันตื่นเต้น เห็นอันโน้นบ้างเห็นอันนี้บ้าง ก็ถ้าเรารู้จักดับก็อยู่กับลมหายใจบ้างอยู่กับการเดินบ้าง ได้ศึกษาผ่านหูผ่านตา ใหม่ๆตัวน้อยๆแต่เห็นอะไรก็ใหญ่โตมหึมาหมด โตขึ้นไปปัญญาก็กว้างขวางโลกก็แคบลง ช่วงใหม่ๆนี่ก็มองเห็นโลกกว้าง ออกจากบ้านออกจากที่เก่าไปที่ไหนก็ตื่นตาตื่นใจ มีความดีอกดีใจบางทีว่าจะได้มานอนวัดมาค้างวัด เพียงแค่ได้ยินข่าวได้ทราบข่าวนอนไม่หลับตั้งหลายวันดีใจ นี่แหละเด็กๆก็เหมือนกันทุกคนพวกเราก็เหมือนกันสมัยก่อน ก็มีการพัฒนา ฝากฝังปลูกฝังเอาไว้ ด้วยการสร้างคุณงามความดี สร้างความเสียสละผู้ใหญ่ต้องพาทำพาประพฤติพาปฏิบัติ ผู้ใหญ่ผู้อำนวยการท่านก็พามา พาผู้บริหารผู้อำนวยการพาคณะครูมาก่อนแล้วก็ให้ลูกให้หลานมา นี่แหละ นับว่ามีบุญ ได้มาเรียนในสถานที่เป็นบุญได้มาเรียนในที่มีบุญ ทางด้านการศึกษาปัญญาทางสมมุติก็มันพร่ำสอน ทางด้านคุณธรรมท่านก็หาอุบายให้ได้เข้ามาวัดมาศึกษามาค้นคว้า ให้ได้ควบคู่กันไปทั้งภายนอกภายในนับว่าเป็นบุคคลที่มีบุญนะพวกเด็กๆพยายามกลับไปบ้าน ก็ขยันหมั่นเพียรช่วยพ่อช่วยแม่นั่นแหละเรียกว่าได้ทำบุญให้กับตัวเราได้ทำบุญให้กับพ่อกับแม่เรามาวัดมาปฏิบัติมาขัดเกลาตัวเอง พ่อแม่ก็ได้บุญทำไมถึงว่าได้บุญ เพราะว่าพ่อแม่ก็ดีใจยิ้มใจเห็นว่าลูกไปวัด ไปวัดครูบาอาจารย์พาไปปฏิบัติธรรมพ่อแม่ก็ดีใจนั่นแหละบุญเกิดขึ้นกับพ่อกับแม่ ทีนี้แล้วบุญเกิดขึ้นกับเราหรือไม่เรามีความเสียสละเราละความเกียจคร้าน เราทำบุญให้กับตัวเรา ถ้าเราแอบหนีไปเที่ยว ถ้าเราแอบหนีไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ไม่เชื่อฟังพ่อเชื่อฟังแม่ นี่เหมือนกับการฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าทางด้านจิตใจไม่ใช่ฆ่าทางด้านอาวุธอันนี้ยิ่งหนักยิ่งร้ายแรง เราต้องพยายาม ขยันหมั่นเพียรช่วยเหลือตัวเองให้ได้เจริญพรหมวิหารให้มากๆก็จะเป็นอุปนิสัยติดตามตัวเราไปในวันข้างหน้า ไปที่ไหนก็ไม่ตกอับ ถ้าเราละความเกียจคร้านมีความรับผิดชอบให้มากๆจากน้อยๆอะไรเราทำพอทำช่วยพ่อช่วยแม่ช่วยครูบาอาจารย์ได้เราก็ทำแต่ละวันตื่นขึ้นมาเราก็ไปดูที่บ้านของเราห้องส้วมห้องน้ำ ดูสะอาดหรือไม่ ห้องครัว มันเป็นระเบียบเรียบร้อยที่พักที่อาศัยของเรานั่นแหละเราก็ได้ทำบุญให้กับตัวเราได้ทำบุญให้พ่อให้แม่มีความรับผิดชอบ มีความรับผิดชอบจากน้อยๆก็จะเต็มเปี่ยมไปในวันข้างหน้าก็จะช่วยเหลือตัวเองได้ใช้ตัวเองเป็น แล้วก็จะเป็นที่พึ่งของตัวเราเป็นที่พึ่งของคนอื่นในวันข้างหน้าก็ต้องพยายามกันนะมาที่นี่ก็มาบ้านของเรา ให้เหมือนกับอยู่บ้านของเราให้ตัดความกังวลความฟุ้งซ่านต่างๆออกไปให้หมดทุกคนก็มีบุญมีความรับผิดชอบตัวเองอยู่ในตัวอะไรผิดอะไรถูกอะไรควรละอะไรควรเจริญ เอาละวันนี้ก็เจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันนะ